สวัสดี วันนี้ไปเจอของดีมาอีกแล้วเลยรีบมาบอกก่อนเดี๋ยวก็หาว่าแบบเออกักอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเออดูตัวอย่างจากเพื่อนๆเพื่อนๆก็แบบเออกักเกิกอะไรอย่างงี้แต่เราก็ <laughs> พาดพิงคนอื่นตลอดเวลานะคะ นี่เลยตัวนี้มาร์คแซดนะเป็นมาร์คหน้านอน ชื่อว่าแซดใช้สี่เกิดแน่ พี่เค้กได้ดับอนาถไปแล้วเมื่อวานนะคะ หลังจากที่อยากจะเป็นเจ้าหญิง Frozen ก็นะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะก็อยู่ในคลิปออฟฟี่แมลงเมียงเต็มไปหมดนะคะ มากมาย ฉะนั้นก็ต้องมุดหน้าเหมือนอยากจะเกิดใหม่ก็นี่เลยค่ะ เกี่ยวไหมมันก็ไม่เกี่ยวกันนี่ว่า <laughs> คือยังไงเอาว่าตัวนี้นะพี่เค้กจะเล่าประวัติความเป็นมาของตัวนี้ฟังเพราะว่าก่อนจะใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่เค้กก็ต้องศึกษาก่อนว่า เอ๊ะเขามาจากไหนหรืออะไรยังไง เพราะว่าผิวหน้าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญสำหรับชีวิตพี่มากแม้ว่าเราจะดูแบบเออปลวกหรืออะไรไงก็แล้วแต่นะเราก็ต้องบำรุงดูแลให้ดีนะ อย่างมาร์กตัวนี้เนี่ยเขาส่วนใหญ่นะเขาจะมาจากพวกผลไม้เรียกว่าเป็นแบบว่า superfruit เข้าใจปะ superfruit นี้นะคะก็มาจากผลแครนเบอรี่ออร์แกนิกจากแคนาดา ดีจังเลยนะตัวนี้เนี่ยก็จะถูกเพาะปลูกโดยแบบวิธีธรรมชาติอย่างที่บอกในเรื่องออร์แกนิกนะมาส์กตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมาส์กที่ค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยเราก็พอกไว้มาส์กไว้แล้วเราก็ไปนอน ไม่ต้องกลัวนะคะมาส์กตัวนี้อ่ะมันจะซึมเข้าผิวเลย มันจะไม่ทำให้เลอะหมอนแล้วก็เลอะอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่เรานอนเนี่ยนะคะเนื้อไอพวกเนื้อเนื้อครีมเนี่ยมันจะช่วยดูแลผิวบำรุงผิวเราอย่างล้ำลึกโอ้โหพูดจาดูดีมีสาระจะช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วเราจะเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลองใช้เลยนะกับมาร์คแซดใช้สิเกิดหลังจากที่เมื่อวานดับอนาถไปก็ต้องลองใช้นิดนึงแต่จี้เค้กจะให้ดูเนื้อครีมนะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เนื้อครีมเป็นประมาณนี้เข้มข้นมากอ่ะจริงๆ เหตุผลที่ทำไมเราจะต้องใช้มาร์คแซดไม่ยากเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมข้อแรกเลยนะคะ มาร์กเนี่ยจะช่วยปรับผิวขาวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเห็นผลรวดรวดเร็วภายในข้ามคืนนะคะข้อที่สามก็จะคือลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะข้อที่สี่เนี่ยมันผิวจะ firm กระชับเรื่องในเรื่องของรูขุมขนด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันมาจากผลไม้สารสกัดจากแบบ ออร์แกนิกทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่นะคะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนแล้วถ้าถามว่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้สิบห้าถึงสี่สิบห้าบวกใช้ได้ตลอดเลยค่ะถามว่าทำไมพี่เค้กต้องดูคือเราก็ต้องศึกษาเราศึกษาปุ๊บเราต้องเขียนมาเลยว่าเป็นข้อๆว่าอ่ะมันดีเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มาบอกเพื่อนๆถูกเข้าใจไหม ก่อนใช้มาส์ก ZASS white crystal mask หลังใช้เป็นไงคะ โอ้ยออร่าเกิดอะแก เอาเป็นว่าใครขายอะไรยังไงก็เต็มที่เลย ลืมบอกนะคะ ถ้าใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆ นานาของมาส์กตัวนี้
เน็ตเอา
ใช่ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะคะ slash sa cosme z z z โอ้ยแทนที่จะพูดถูกโอ้ย ดับเบิลยู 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 นะคะ Facebook slash z z z cosmetic z a s s นะคะ แล้วก็ cosmetic มีกลัวไม่มีมีแน่นอน
คนนั้นแปลว่าเสียงแมงวี
นะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ
ม้วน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 
โอ้ยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ห้า สาม หก หก ห้า นะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหกห้าสี่ห้า
ผมไม่ได้ดับผมไม่ได้ดับ
หก หก สี่ นะคะ เอาไงก็เดี๋ยวพี่เคสก็จะทิ้งอะไรรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ
มีลูกผม